ฝันเห็นดอกมะลิ หญิงชายใดฝันถึงดอกมะลิ ถือเป็นฝันที่ดี ผู้ฝันจะได้รับความสุขและโชคลาภ ถ้าผู้ฝันเป็นชายโสดก็จะได้พบกับเนื้อคู่ที่เป็นกุลสตรี ถ้าผู้ฝันเป็นหญิงโสดก็จะได้พบผู้ชายดีเช่นเดียวกัน เลขเสี่ยงโชคลงทุน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองเก้า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ